กดไปก่อนเลยเข้าไปก่อนเลย รอคนเข้าก่อนแป๊บนึงผมขออนุญาตกดแชร์ก่อน ขออนุญาตกดแชร์ก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้คนเข้ามาดูสวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วกันรอให้คนเข้ามานิดนึงนะจ๊ะ มาแล้วสิบสามท่านนะครับสวัสดีคุณหนูหญิงนะครับใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์สวัสดีพี่หญิงด้วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยตอนนี้เด้งไปเด้งมามั่วไปหมดแล้วครับเดี๋ยวเป็นพระเครื่องเดี๋ยวเป็นอะไรเต็มไปหมดเลยครับ สวัสดีคุณบรพลสวัสดีทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไปที่ปาร์ตี้ที่สามร้อยมันขึ้นไหมว่า กลุ่มสามร้อย ทำไมไม่ขึ้นวะ ใครที่เข้ามาแล้วตอนนี้แปดสิบกว่าท่านแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้วกัน กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับก่อนอื่นนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Lamborghini Huracan แอล พี หกหนึ่งศูนย์ สี่ ผมต้องบอกก่อนว่าออกตัวก่อนว่าเป็นคันแรกที่ได้สัมผัสจริงๆนะครับก่อนหน้านี้เคยเลื่อนเคยอะไรก็แล้วแต่แต่ยังไม่เคยขับแบบจริงๆจังๆขอบคุณก่อนเลยต้องขอบคุณพี่ทอยนะครับพี่ทอยที่อนุญาตให้นำรถคันนี้มารีวิวแล้วก็บอกว่าถ้าใครอยากจะได้เดี๋ยวจะส่งต่อในราคาพิเศษนะครับขาดทุนให้ประมาณ ต้องมีเกือบแปดล้านบาทเก้าล้านบาทยอมขาดทุนให้นะสำหรับใครที่อยากจะได้เข้าไปครอบครองสำหรับเจ้า Lamborghini Huracan แอล พี หกห้าศูนย์ เอ้ย แอล พี หกหนึ่งศูนย์ นะครับไม่หกห้าศูนย์ แอล พี หกหนึ่งศูนย์ นะครับ หกหนึ่งศูนย์ สี่ นะครับผมต้องบอกก่อนว่าใครที่ดูอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราจะ บอกให้รถคันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าป้ายแดงนะครับมูลค่ายี่สิบเจ็ดล้าน แต่ยี่สิบเจ็ดล้านของเขาเนี่ย รวมออปชั่นเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าไม่มีออปชั่นใดๆเลยทั้งสิ้นจะอยู่ประมาณยี่สิบสามล้าน นะครับยี่สิบสามล้านผมต้องบอกก่อนไว้ไว้ก่อนเลยนะครับว่า Lambo Huracan คันนี้ผมก็มันมีหลายคนที่เรียกนะ Huracan Huracan นะครับ แอล พี หกหนึ่งศูนย์ สี่ เป็นตัวย่อมาจากอะไรบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่บอกแล้วกันทั้งหมดตอนนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบท่านนะครับ กดแชร์ให้หน่อยกดแชร์ให้หน่อยนะครับกดแชร์ให้หน่อยกดแชร์ให้หน่อยนะครับกดแชร์ให้หน่อยเหลืองอลามยามดึกมาแล้วนะครับ เอฟ ซี สามร้อยสีเหลืองบาดใจสวัสดีครับใครที่เป็น เอฟ ซี สามร้อย แฮชแท็ก เอฟ ซี สามร้อยหน่อยครับสวัสดีพี่ต้นครับพี่ต้นเมื่อไหร่จะส่งรถมอบให้ผมมารีวิวบ้างครับพี่ต้นครับพี่ต้นนะครับต้นมอเตอร์นะครับเป็นรุ่นพี่ที่ เขาเรียกว่าไงนะ เดินมาใกล้ๆกันหมายความว่าทำรถ segment ใกล้ๆกันแล้วก็เป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันนะครับฝากสนับสนุนพวกเราด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยซื้อที่ไหนก็เหมือนกันครับแต่ซื้อที่สามร้อยกาลาดดีกว่าเพราะสามร้อยกาลาดจนนะครับก็ต้องการเอาเงินไปต่อยอดธุรกิจพวกพี่ๆเขารวยกันหมดแล้วนะครับ ชอบดูคุณแชมป์ปั้นรถออกมาให้สวยมากๆเลยขอบคุณนะครับสวัสดีครับรอดูกระทิงขอบคุณนะครับมาอยากถึงห้าร้อยจริงๆเลยอยากให้ถึงห้าร้อยจริงๆครับแชร์แล้วครับคุณสุพจน์เอนะครับมาคุณอภิศักดิ์นะครับสวัสดีรอดูกระทิงนะครับสวัสดีคมสันนะครับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Lamborghini Huracan แอล พี หกหนึ่งศูนย์นะครับคันนี้ เอฟ ซี สามร้อยจากหาดใหญ่ครับนะครับมาเราคุยกันต่อที่สามร้อยคนนะครับสู้ๆนะคะขอบคุณนะครับมาเรามารีวิวกันสำหรับเจ้า Lamborghini Huracan นะครับมาสวัสดีครับสงขลา เอ แซด Man พี เจ นะครับคุณผำคอปมาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับใครที่เข้ามาดูนะครับตอนนี้สามร้อยเมื่อไหร่เราจะรีวิวยังไม่นอนพี่นอนไม่หลับดอกเบี้ยสกิดบอกให้ตื่นให้เข้ามาหาเงินผ่อนรถดีๆนะครับเร็วๆ สวัสดีอภิวัฒน์อภิวุฒินะครับสวัสดีอภิวุฒิน้องโอ๊คนะครับโอ๊คเชียงใหม่นะครับคิดถึงกลับมากรุงเทพเจอกันหน่อยนะน้องชายสวัสดีพี่คมสันคมสันก็ฝากดูอะไหล่เจ้าพาเลทให้ผมด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกันเลยนะครับสามร้อยสิบเจ็ดท่านคนละหนึ่งแชร์ เอฟ ซี โคราชคุณตั้มชัยวัฒน์นะครับคุณนัทนะครับคุณนัท เอ็ม จี เอฟ ซี สามร้อยจริงๆสวัสดีคุณธงชัยบุญทวีสามร้อยยี่สิบหกท่านคนละหนึ่งแชร์ครับสวัสดีครับพี่แชมป์เสียแชมป์สามร้อยขอบคุณครับโพคินจำปาเหลืองใครที่เข้ามากดแชร์แล้วแล้วก็แฮชแท็ก เอฟ ซี สามร้อยมี จี เก้า เข้ามาไหมมีจ้าราคาผมขาย สามแสน ต้นๆเอง จี เก้า มีเดี๋ยวพาไปดู สามแสน ต้นๆสีบอล จี เก้า นะครับเก็บงานให้ครบนะครับ นะครับโหลโหลสวัสดียามดึกขอบคุณนะครับสักกลินดึกๆนะครับอ่ามากันต่อเดี๋ยวไปหาเลยมาเลยพี่แชมป์ขยันมากครับวันหนึ่งนอนกี่ชั่วโมงนอนวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงครับแต่ไม่เป็นไรช่วงนี้ทำนานให้มากมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ง่วงไหมจ๊ะเดี๋ยวจบจากนี้มีไลฟ์ประมูลพักเครื่องตอนเที่ยงคืนอีก เอาดิ มากับผมสินะครับลุยกันต่อนะครับสวัสดีคุณอ้นอนุสรณ์นะครับเอ้าแชร์เดี๋ยวดันแชร์ไปสามขอบคุณครับดูทุกวันเดี๋ยวจะไปซื้อเอาผ่านคุณไทม์ไลฟ์ขอบคุณนะครับคุณบี้คุณบี้แบ็คแจ็คคิดถึงนะแวะเวียนมาด้วยนะครับติดตามดูพี่จนขอบตาดำแล้วขอบคุณนะครับสกายไลน์ไปถึงไหนแล้วพรุ่งนี้มีลูกค้าจะมาเอาแล้วนะครับ พรุ่งนี้มีลูกค้าจะมาเอาแล้วนะครับใครที่จะได้ไปสำหรับเจ้าสกายไลน์ อาร์ สามสิบสี่ ผมนะครับมีคนจะมาดูแล้ว เอฟ ซี จากเชียงใหม่ ดูไลฟ์หลวงพ่อปู่บุญสวยๆครับนี่ผมให้ดูใครที่บอกว่าผมเล่นพระไม่เล่นพระผมให้ดูพระผม นี่ผมห้อยพระจริงๆผมเล่นพระจริงๆไม่ใช่ว่าผมไม่ได้เล่นนะครับขอจบกลางไลฟ์สดเลยนะครับพี่ทอยมันก็เวอร์ไปพี่ทอยนะครับพี่ทอยก็นี่ครับเข้ามาดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ด้วยสามร้อยหกสิบสามท่านห้าร้อยแชร์เมื่อไหร่เราจะเริ่มรีวิวนะครับห้าร้อยแชร์เราเมื่อไหร่จะเริ่มรีวิวนะครับเดี๋ยวเราจะทำรายการพี่ทอยผมขอยืมหลายวันหน่อยนะ พี่ทอย นะครับ เราต้องบอกก่อนว่าเราจะรีวิวเจ้ารถ Lamborghini นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ One Day with สามร้อย Garage นะครับ One Day with สามร้อย Garage แล้วก็พาไปแซดฉบับสามร้อย Garage นะครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์สามร้อยแล้วก็น้องวีสามร้อยนะครับมาแชร์ให้แล้วจ้าใครที่กดแชร์แล้วกดหนึ่งให้หน่อยพร้อมกดหัวใจให้หน่อยใครที่กดแชร์แล้วกดหนึ่งให้หน่อยใครที่ยังไม่กดแชร์รบกวนกดแชร์ให้หน่อยละกันใครที่ยังไม่กดแชร์กดแชร์ให้หน่อยครับดูอีกแล้วแต่เงินไม่มีซื้อเหมือนเดิมสู้กันต่อไปครับแค่กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วนะครับพี่ทอยใจร้อนนะครับมาเรามากันต่อคุณซาเวตบาราคัตนะครับกดหนึ่งให้ด้วยนะครับบอม เอฟ ซี จากสุโขทัยครับมาสามร้อยแปดสิบจ้าจ้านสามร้อยแปดสิบเจ็ดท่านกฤษดานะครับ เอฟ ซี สามร้อยคุณทอยจัดไปขอบคุณนะครับขอบคุณที่สนับสนุนน้องชายคนนี้เสมอนะครับเดี๋ยวดิวที่เราดิวกันนะครับเรื่องจะจบดิวถ้าไม่จบคันนี้ก็เดี๋ยวว่ากันนะพี่ผมจบดิวกับพี่แน่นอนเดี๋ยวรอก่อนรอผมจบดิวผมก่อนแต่ดิวตามนั้นนะพี่เดี๋ยวอาจจะต่อรองนิดหน่อยนะพี่พี่ทอยนะ นะครับ มา สามร้อยเจ็ดสิบกว่าท่านขอคนละหนึ่งแชร์แล้วกันเอางี้ดีกว่าสี่ร้อยดีกว่าสี่ร้อยเดี๋ยวห้าร้อยไม่ได้ไลฟ์นะครับเดี๋ยวห้าร้อยไม่ได้ไลฟ์สี่ร้อยเมื่อไหร่เราไลฟ์เลยนะครับสี่ร้อยกว่าท่านนะครับสี่ร้อยกว่าท่านรถคันนี้นะครับเจ้ากระทิงดุคันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเป็นสีเหลืองเดิมจากโรงงานรถนะครับราคาตั้งขายที่ศูนย์เลนาโซมอเตอร์นะครับยี่สิบล้านบาท ฝากขายอยู่ที่เลนาโซมอเตอร์ยี่สิบล้านบาทนะครับแต่วันนี้ผมจะขายในราคาที่โคตร net price นะครับโคตร net price กับรถสภาพแบบนี้ที่คุณจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่า เฮ้ยราคานี้มึงได้รถสภาพแบบนี้จริงๆเหรอนะครับเราอยากให้มาดูกันตอนนี้สี่ร้อยกว่าท่านเรียบร้อยแล้วนะครับสี่ร้อยกว่าท่านตอนนี้จะสี่ร้อยกว่าท่านแล้วนะครับขออนุญาตแป๊บนึง delay นิดนึงนะครับมา เอฟ ซี สามร้อยแชร์แล้วนะครับอ้าวทำไมลดลงไปเหลือสามร้อยเจ็ดสิบกว่าท่าน นะครับก็ใครที่กดแชร์แล้วกดหนึ่งนิดนึงนะครับผมต้องบอกก่อนว่าราคานี้ราคาพิเศษที่นี่ที่เดียวที่สามร้อย Garagelife Showroom นะครับแคมเปญการันตีให้คุณเต็มข้อนะครับสไตล์สามร้อย Garage นะครับมาเรามาลุยกันต่อกดไลค์กดแชร์ด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ไปหน่อยสี่ร้อยเมื่อไหร่เราลุกเลยเราลุกเลยสี่ร้อยเราลุกเลยนะครับสี่ร้อยเราลุกเลยไม่มีใครอยากดู Lamborghini คันนี้หรือไงจ๊ะไม่มีใคร Lamborghini สงสัยจะไม่ได้ดูกันครับวันนี้สงสัยจะไม่ได้ดูกันทุกทีขึ้นห้าร้อยสบายๆวันนี้อาจจะมาดึกไปนิดนึงนะจ๊ะนะครับเพราะว่า ทีมกล้องติดเล่นเกมคุยกับหญิงอยู่นะครับใช่ไหม ใช่ไหมนะครับนี่ใครที่กดแชร์แล้วกดหนึ่งมาหน่อยนะครับกดหนึ่งมาหน่อยนะครับกดหนึ่งมาหน่อยจริงๆเมื่อกี้ก็มันเห็นสี่ร้อยแป๊บเดียวเองอะนี่สี่ร้อยสี่คนแล้วกูได้ลุกแล้วมา ดูเด็กทีมกล้องไม่ alert เลยอ่ะไม่ติดตามเลยอ่ะตอนนี้นะครับก่อนอื่นผมแนะนำตัวก่อนหลายๆคนคงยังไม่รู้จักผมนะครับผมแชมป์สามร้อยนะครับ ซี อี โอ สามร้อย Garagelife Showroom นะครับรับหน้าที่ในการไลฟ์ Facebook รอบดึกนะครับกับรีวิวอัปเดตสต็อกนะครับผมบอกเลยว่า รถคันนี้เป็นรถที่ในฝันของผมหนึ่งคนนะครับที่ได้สัมผัสรถคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถที่เจ๋งที่สุดในชีวิตผมหนึ่งคันเลยจากที่เคยขับรุ่นหลายๆรุ่นไม่ว่าจะเป็น McLaren ห้าเจ็ดศูนย์ เอส ห้าสี่ศูนย์ ซี นะครับ กัม Lambo Gallardo เอฟ สี่ สามศูนย์ สี่ห้าแปด สี่แปดแปด นะครับเคยได้ขับมาแล้วแต่รุ่นนี้ก็เคยได้ขับเหมือนกันแต่วันนี้นะครับผมมีโอกาสได้ใช้ชีวิตประจำวันกับมันนะครับค่อนข้างที่จะโอเคเลยผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยมันคือเจ้า Lamborghini นะครับ Huracan หรือ Huracan นะครับ แอล พี หกหนึ่งศูนย์ สี่ คนก็จะสังเกตว่าเฮ้ยทำไมถึงชื่อ Huracan หรือ Huracan นะครับ Huracan Huracan นี่คือแบบเป็นกระชื่อกระทิงหนึ่งตัวนะครับที่เป็นกระทิงที่พยศมากๆกระทิงที่ดุมากๆนะครับก็เลยเข้ามาตั้งนะครับเป็นเจ้ารถ Lamborghini ชื่อ Huracan นะครับรถคันนี้เป็นต้นกำเนิดมาจาก Lamborghini Gallardo นะครับอันนี้เป็น gen ที่สองแล้วเขาเรียกว่า Lamborghini Huracan รุ่นนะครับ แอล พี หกหนึ่งศูนย์ สี่ ผมต้องบอกก่อนว่า แอล พี หกหนึ่งศูนย์ สี่ มาจากแรงม้าของรถยนต์นะครับหกร้อยสิบแรงม้านะครับ วี สิบ เครื่อง วี สิบ เอ็น เอ นะครับขีดสี่คือการขับเครื่องแบบสี่ล้อนะครับเกาะถนนแบบโคตรๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะสวัสดีพี่เม้งกดไลค์กดแชร์หน่อยสวัสดีพี่เอ็กซ์กดไลค์กดแชร์หน่อยสวัสดีพี่โอบางแคกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับรถคันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่า พื้นเดิมของรถมันเนี่ยเป็นรถที่ original เดิมจากโรงงานทั้งคันนะครับ รถเนี่ย Lamborghini Lamborghini Huracan เนี่ยมีราคาขายตั้งแต่ มือสองนะสิบเจ็ดจนถึงยี่สิบเอ็ด หลายๆคนคงงงว่าทำไมสิบเจ็ดกับยี่สิบเอ็ดมันต่างกันยังไงครับสิ่งที่ผมจะสอนดูนะครับรถ Lamborghini นะครับอย่างเช่นตัวสีนะครับสีเหลืองเนี่ยจะเป็นสีที่เป็นสีต้อง customize นะครับ custom make ต่างๆพิเศษเข้าไปค่าสีน่าจะประมาณเพิ่มอีก หกแสน บาท เฉพาะค่าสีอย่างเดียวนะครับสีเบจพื้นฐานนะครับ วันนี้ไม่มีนะครับไม่เอาคนเมื่อวานนะครับเดี๋ยววันนี้ วันนี้เดี๋ยวผมจะมีพริตตี้นะครับชื่ออ้นซังกับอันนี้ครับกับใช้ซัง นะครับมาวันนี้รถรุ่นนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าเป็น Lamborghini ที่ ขับ smooth ที่สุด ที่สุดแล้วในปัจจุบันเหมือนคุณขับรถเก๋งทั่วไปเลยสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เดี๋ยวผมจะทำ one day with สามร้อย Garage นะครับให้รู้ไปเลยว่าการใช้รถซุปเปอร์คาร์หนึ่งคันสามารถใช้งานไปไหนได้บ้างนะครับเจ็ดร้อยหกสิบสองท่านฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับ เอฟ ซี สามร้อย แซด สี่ อี แปดเก้า ยังใช้งานดีอยู่ครับ จากปากช่องขอบคุณนะจ๊ะนะครับ เอฟ ซี สามร้อย จาก สี่สองศูนย์ Motor นะครับ เป็นโชว์รูมรถหรือ เขาเรียกอะไรนะ เป็น dealer ขายรถยนต์มือสอง น้องใหม่ที่มาแรงนะครับ ฝากไปติดตามด้วย สี่สองศูนย์ Motor นะครับแต่ละคนเฟี้ยวฟ้าวมากในการไลฟ์ Facebook นะครับ อ่ะ เรากลับมารถ Lamborghini Huracan มีตั้งแต่ สิบเจ็ด ล้าน สิบหก ล้าน สิบเจ็ด ล้านนะครับ ประมาณนั้น จนถึงราคา ยี่สิบเอ็ด ล้าน รถมือสอง คุณรู้ไหมทำไมครับ เพราะคำว่าออปชั่นครับ สีเพิ่ม หกแสน ครับ ริบหน้า เบาะ stat ต่างๆ ได้เดินนะครับ และก็ออปชั่นต่างๆ จอ กล้องถอย พวกนี้เป็นออปชั่นเสริมทั้งหมด ตัวนี้ออปชั่นเป็นหลายแสนบาทบาทนะครับ อย่างฝาท้ายเนี่ยเป็นตัวสุดท้ายแล้ว รุ่น Minor Change แล้วนะฮะคืออะไรนะ รุ่นใหม่แล้ว ฝาท้ายเนี่ยเป็นออปชั่นเสริม มันจะมีรุ่นที่เป็นเป็นบ้าง เป็นบ้างบ้างบ้าง ก็จะไม่เห็นห้องเครื่อง อันนั้นจะเป็นแบบรุ่นแรก ๆที่มาเลยครับ ฝาท้ายจะเป็นแบบนั้นนะครับ ฝาท้ายจะเป็นแบบนั้น แต่วันนี้คันนี้ได้ฝาท้ายเป็นกระจกเรียบร้อยแล้ว ฝาท้ายเป็นกระจกเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาท้ายเป็นกระจกเรียบร้อยแล้ว สวัสดีนะครับ คุณสิทธิ์ สิทธพงศ์นะครับนะพี่ตูนพี่ตูนนะครับพี่ตูน Chapter One พี่ตูน Chapter One เป็นคนหนึ่งที่ผมบอกเลยว่า เขาบอกว่าผมเป็นไอดอลเขาเขาคนหนึ่งเป็นไอดอลผมเหมือนกัน ผมเข้าไปดูในการพูดการเป็น เอ็ม ซี การพิธีกรของเขาตามงานใหญ่ๆตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่โก้พี่โก้คนหนึ่งก็เป็นไอดอลผมเหมือนกัน ผมเนี่ย ทำให้ผมเนี่ยไลฟ์ Facebook เป็นตัวเองเหมือนกัน ผมไม่ได้เป็นอย่างนี้ หรือเขาเรียกนะ ไม่ได้กระแดะเป็นแบบนี้คือกูเป็นแบบนี้จริง ๆ นะครับ ก็เป็นตัวของตัวเอง เคยได้คำสอนดีๆจากพี่พี่ตูเอ่อพี่โก้ เอ็กโอ แต่พี่ตูนเนี่ยเพิ่งเคยคุยกันไม่นานนะครับ แต่ติดตามผลงานเขาอยู่ตูน Chapter One นะครับ ก็เป็นคนหนึ่งก็ฝากไปติดตามด้วย ตอนนี้เข้ามาทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์มือสอง สี่สองศูนย์ มอเตอร์นะครับ ไม่ได้เคยได้สปอนเซอร์ แล้วไม่ได้สนิทกันเป็นการส่วนตัว แต่ผมดูการทำงานของเขา เขาเป็นคนขยันเหมือนกัน แก๊งเขาทั้ง สามสี่ คนของ สี่สองศูนย์ มอเตอร์ ขยันครับ มาต่อไปนะครับ รถคันนี้ไฟ แอล อี ดี Daylight ข้างหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของตัวรถ Lamborghini Huracan เลยนะครับ รถคันนี้เดิมๆจากโรงงาน หลายๆคนนะครับ อยากรู้ว่ามึงจะใช้งานยังไงกับรถเตี้ยๆแบบนี้นะครับ เตี้ยๆแบบนี้เตี้ยจริงๆเนี่ย เตี้ยจริงๆนะครับ พี่อ้นก็ถามว่าถ้าผมหนีเมียไปรับเด็กที่คอนโดเนี่ยจะติดไหมขึ้นลงคอนโดติดไหมนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตัวรถของมันเนี่ยสามารถมี lifting คือยกหน้า คือสามารถยกหน้าได้นะครับ สามารถยกหน้าได้นะครับ สามารถยกหน้าได้นะครับ ก็ ขับง่าย ขับสะดวก วันนี้ผมก็เอาลองขับทั้งวันเพื่อจะมารีวิวว่ามันเป็นยังไงนะครับ การขับขี่ของรถคันนี้นะครับ เขาออกให้ แต่ข้อเสียของมันของรถ Lamborghini Huracan ตัวนี้นะครับ วิสัยทัศน์ในด้านหลังเนี่ยเวลาที่คุณจะออกขวาออกซ้ายกับรถหรือจะออกจากถนนเนี่ยจะยากนิดนึงครับ รถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับออปชั่นกล้องถอยครบหมดภายในเป็นเบาะหนังนะครับ ผสมผสานกับด้ายเหลืองด้ายเหลืองนะครับ แล้วก็มีเกียร์ Paddle Shift นะครับ มีเกียร์ Paddle Shift นะครับ ตัวรถเนี่ย body สวยหมดนะครับ เอางี้ผมบอกก่อนว่าตัวรถปี สองพันสิบหก ฝากขายอยู่ที่เรนาโซมอเตอร์นะครับ ในราคา ยี่สิบ ล้านบาท แต่วันนี้ผมจะเปิดราคาที่ สิบแปด ล้านเก้าแสนบาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ สิบห้า ล้านถึง สิบหก ล้านบาทนะครับ รถรุ่นนี้ออกห้างราคา ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท หลายๆ คนบอกว่า เฮ้ย Lamborghini รุ่นใหม่เนี่ย Huracan เนี่ย เปิดตัวที่ สิบเก้า ล้านเก้า คุณยังมี option ที่คุณต้องใส่อีกเยอะครับ คุณยังมี option ที่คุณต้องใส่อีกเยอะนะครับ คุณต้องมี option ที่ใส่อีกเยอะนะฮะ สวัสดีคุณประกรณ์นกเกิดนะ สวัสดีพี่น้องนะครับ พี่น้องนี่คนนี้ครับ เป็นไอดอลของ iconic เลยดีกว่า ของรถซิ่ง เก้าสิบ Car Connection ครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ไม่ว่าจะเป็น สามพัน สามพัน จี ที โอ อาร์ สามร้อย แซด เอ็กซ์ Supra เขาคนนี้เป็นคนที่เผชิญตลาดมาตลอด ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่ใครไม่ทำเขาทำไม่รู้ว่าขาดทุนไปเท่าไหร่ เจ๊งไปเท่าไหร่ เขาเนี่ยมี memory ใน Facebook แชร์ทุกวันว่าเขาเคยขายไปเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไปติดตาม Car Connection เหมือนกัน เพราะว่าจะได้รู้ว่าสิ่งที่ผมพูดว่ารถเนี่ย เอ็น เอส เอ็กซ์ เคยอยู่ที่ล้านแปดสองล้าน ตอนนี้ หก ล้านแล้ว กูบอกแล้วไงว่ารถพวกนี้มี value ในการขึ้นนะครับ การขึ้นนะครับ ขึ้นของราคาของตัวรถนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอ่ะผมเข้ามาดูในของภายในแล้วกัน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแฟลชนะครับ อาจจะมืดนิดนึง รถ Lamborghini คันนี้นะครับ พวงมาลัยพวกนี้ก็เป็น option ทั้งหมด มี multifunction นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าจุดเด่นของ Lamborghini คันนี้นะครับ Huracan ที่แบบแตกต่างสิ้นเชิงนะครับ ผู้ออกแบบของ Lamborghini นะครับ ออกแบบให้การขับรถเนี่ยสนุกสนานและไม่หลุดจากสมาธิในการขับรถเลย เช่น การปรับไฟเลี้ยวครับ ปรับไฟเลี้ยวอยู่ที่ตรงพวงมาลัยเลยครับ ปรับไฟสูงอยู่ที่พวงมาลัยเลยครับ ปัดน้ำฝนอยู่ที่พวงมาลัยเลยครับนะครับ เกียร์ เกียร์จะเป็น Paddle Shift นะครับ สับขึ้นลงนะครับ Paddle Shift สับขึ้นคสับขึ้นลง เจ็ด speed เจ็ด speed แต่เวลาที่คุณไม่สับขึ้นลงก็จะเป็น auto ขับเหมือนรถ Honda Accord ขับเหมือนรถทุกอย่าง ความหมายคือแรงเหมือนเดิม ขับขี่ไม่กระโชกโฮกฮากสำหรับใครที่เคยลองนั่งหรือเคยเห็นผมรีวิวเจ้าการาโดนะครับ สิ้นเชิง ผมบอกเลยว่าสิ้นเชิง สิ้นเชิงไปเลยนะครับ ตอนนี้ หนึ่งพัน คนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปหน่อย กดแชร์ไปหน่อยนะครับ หนึ่งพัน คนกดแชร์ไปหน่อยนะครับ สงสัยกล้องง่วงแน่นอนครับ หมุนกล้องไม่ทันเลยนะครับ น่าจะไม่ง่วงนะ เห็นว่าเงียนใช่ป่ะนะครับหยอกหยอกหยอกเดี๋ยวดูผู้ใหญ่มาด่านะครับอ่ะผมมาบอกก่อนว่าการใช้รถของ Lamborghini นะครับ มีระบบในการขับเคลื่อนเขาเรียกว่า Strada Sport and Corsa นะครับนี่ หนึ่งพัน คนแล้วขอบคุณนะครับ ขออนุญาตนิดนึงมันมันคับแคบนิดนึงนะครับอ่ะอันนี้จะเป็น Strada เห็นไหมครับ ปรับดีๆเลย ขออนุญาตนิดนึงนะครับ มันแคบจริงๆ อยากจะทำให้ถูกใจทุกคนนะครับ แต่รบกวนนิดนึงนะครับ อ่า Strada Sport Corsa Strada Sport Corsa อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูครับ ผมจะเริ่มสตาร์ทก่อนนะครับ ผมชอบตรงนี้ครับ ดีไซน์ของ Lamborghini Huracan คันนี้แม่งตอบโจทย์วัยรุ่นอย่างผมมากๆ คือถ้าผมประสบความสำเร็จอยากจะมีรถหนึ่งคันที่ขับนะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผมเลย ถ้าผมจะซื้อรถรุ่นนี้นะครับ คือ Lamborghini Huracan คือผมเทขาดใจเลย เพราะว่ารถนะครับ ผมเคยขับ สี่แปดแปด เป็นรถที่ขับสนุก ขับดี ขับแรง แต่มันนิ่มนวลไปหมดเลย มันไม่มีความดุดันแบบคันนี้เลยนะครับ ไม่มีความดุดันแบบคันนี้เลย เวลาที่คุณกดสตาร์ทนะครับ มันจะพาคุณเข้าไปในอยู่อารมณ์ของ racing เป็นไงครับ เป็นไงครับ คุณอาจจะได้ยินเสียงผ่านกล้องแบบเบาๆนะครับ แต่ถ้าคุณมานั่งอยู่ในรถนะครับ คุณจะได้ยินเสียงคำรามอยู่หลังหูของคุณ คุณจะรู้สึกได้ว่าเฮียแม่งสุดยอดอ่ะ ทุกการขับขี่บนถนนนะครับ ทุกกิริยาในการขับขี่ของคุณไปในทุกท้องถนนนะครับ มันจะบ่งบอกถึงความสำเร็จในชีวิตคุณ ผมต้องบอกก่อนว่ามันจะบ่งบอกถึงความสำเร็จในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือความสำเร็จในชีวิตนะครับ ผมบอกเลยว่ารถมูลค่าคันละสิบแปดล้านเก้าแสนบาท ถ้าผมมีเงิน ผมจะซื้อมันโดยไม่คิดอะไรใดทั้งสิ้น มันคือความฝันและชีวิตของผม ชีวิตหนึ่งนะครับ ผมเคยฟังแจ็คกี้ชานนะครับ แจ็คกี้ชานเคยพูดกับผมไว้ว่า เคยพูดกับกับทีวีไว้ว่าเอารถที่มันเป็นความฝันนะครับ ที่มันเป็นความฝันก็ปล่อยให้มันเป็นฝันต่อไปนะครับ แต่วันนี้ถ้าคุณสามารถที่จะจับฝันมันได้ ผมแนะนำครับ มันคือเขาเรียกนะ มันคือ energy พลังงานดีๆ ที่ผลักดันให้คุณขยันในการทำงานและสู้ต่อไปให้จนประสบความสำเร็จ หลายๆคนไม่ได้ซื้อรถเพราะว่าชอบอย่างเดียวนะครับ ซื้อรอบซื้อรถเพื่อตามความฝันและเป้าหมายของตัวเอง เช่น ฉันอายุ สามสิบเอ็ด ฉันจะซื้อรถ Lamborghini Huracan ให้ได้ อายุ สามสิบห้า ฉันจะเปลี่ยนจาก Huracan เป็นรุ่นที่มันโหดกว่านี้ให้ได้ มันเหมือนกันครับ มันเป็นบันไดที่ก้าวให้คุณต่อไปได้ ทุกวันนี้ผมก็มีฝันแบบนั้นเหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่ถึงเหมือนกัน อยากจะถึงเหมือนกันนะครับ เก้าร้อย กว่าท่านกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ สิบแปดล้านเก้าแสนบาทครับ มา เรามาดูนะครับ ใครหลายๆคนว่าเห็นปุ่มนะครับว่ามันเข้าเกียร์อย่างไร จะทำอย่างไร ขับยังไงนะครับ ปุ่มนะครับ อันนี้นะครับเป็นเกียร์ถอยครับ สามารถเข้าเกียร์ถอยตรงนี้ได้ อันนี้เกียร์ P ครับ เกียร์ P นะครับ แล้วก็อันนี้คือ manual ก็คือสามารถสับเกียร์เองได้ ไม่ใช่เป็นออโต้นะครับ และนี่คือเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้า หลายๆคนบอกว่าแล้วหน้าปัดอยู่ตรงไหนครับพี่ เวลาที่คุณจะฟังเพลง media ต่างๆ นี่ครับ ผมจะให้ดูตรงนี้ครับ จอของรถคันนี้มีการ add-on เข้าไปในจอของตัวรถเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ แล้วเวลาที่คุณใส่กล้องถอยหรืออะไรเนี่ย จอกล้องถอยจะมาอยู่ในตัวนี้ add-on เข้าไปนะครับ add-on เข้าไป คือรถคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน พันสามร้อยสามสิบห้า กิโลเท่านั้นเองสำหรับเจ้ารถซุปเปอร์คาร์เนี่ยบอกเลยว่ารถที่มันเป็นสภาพแบบนี้ขับแบบนี้นะครับมันจะวิ่งเยอะนิดนึงเพราะว่ามันสามารถที่จะขับได้ทุกวันสามารถที่จะขับได้ทุกวันนะครับ ได้ทุกวันจริงๆเป็นรถที่สตอบเขาเรียกนะซุปเปอร์คาร์ daily use นะครับ daily use นะครับเดี๋ยวผมจะรบกวนให้ทีมงานลงไปด้านหลังนะครับแล้วฟังเสียงเบิ้ลของตัวรถคันนี้ผมจะปรับนะครับแล้วผมจะพูดไปด้วยว่า Strada Sport and Corsa อันไหนจะเสียงแตกต่างกันแบบไหนนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานลงไปรอเลยนะครับ อ่ะอยู่ด้านหลังนะครับมาเดี๋ยวเขาปิดประตูด้วยนะครับ ทั้งหมด เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ท่านอยากให้ผมดูตรงไหนพิมพ์คอมเมนต์กันมาพิมพ์คอมเมนต์กันมานะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะประมูลเลขทะเบียนหลักร้อยนะครับเริ่มต้นที่ศูนย์บาทตอนนี้เราจะเริ่มที่ Strada ครับ นะครับ นะครับต่อไปเป็นสปอร์ตครับ นะครับ ต่อไปเป็น Corsa ครับ นะครับประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดนเคอร์ฟิวเอานะฮะเดี๋ยวจะโดนเคอร์ฟิวเอานะฮะ ผมต้องบอกก่อนว่าต้องขออนุญาตแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะโดนเคอร์ฟิวเอานะฮะ ต้องโดนเคอร์ฟิวแน่ๆแบบนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าเราไล่เรื่องประวัติตัวรถเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเรามาดูเรื่องรถและสภาพกันรถคันนี้สีเดิมบางทั้งคันจากโรงงานไม่เคยมีการเก็บสีใดๆทั้งสิ้นรถคันนี้เป็นสีพิเศษเป็นสีเหลืองมุกนะจ๊ะเป็นสีเหลืองมุกที่แตกต่างจากสีทั่วไปนะครับแล้วรถคันนี้นะครับ แล้วรถคันนี้นะครับฝาท้ายเนี่ยเป็นฝาท้ายกระจกออปชั่นพิเศษนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูกันนะครับ เครื่องนะครับเป็น Lamborghini วี สิบ นะครับ เอ็น เอ ฝาเครื่องนะครับเป็นแบบนี้นะเหมือนเหมือนไดคาร์บอนอ่ะเป็นลายหินอ่อนนะครับ พวกนี้ก็เป็นออปชั่นเสริมเช่นกันนะครับออปชั่นเสริมเช่นกันเดี๋ยวจะมีการเช็ดแต่งอีกนิดนึงนะครับรถเพิ่งเข้ามาเลยรถคันนี้มีกล้องถอยมี park sensor ไปท่อดำนะครับรถทุกอย่างเป็นออปชั่นหมดทุกอย่างนะครับล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กสีดำเบรกสีเหลืองพวกนี้ก็เป็นออปชั่นทั้งหมดนะครับรถบอดี้สวยไม่เคยมีการชนใดๆทั้งสิ้นรถสภาพดีนะครับรถสภาพคันนี้สภาพสวยเหมือนรถใหม่ป้ายแดงทุกวันนี้รถมีป้ายแล้วแต่ผมใส่ป้ายแดงวิ่งนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับเลขทะเบียนอยู่ในช่วงการสลับก็เลยเอาใส่อันนี้มานิดนึงนะครับแล้วก็รถคันนี้เนี่ยสภาพเหมือนรถใหม่ป้ายแดงแล้วก็มีการติดแรปกันสีกันรอยทั้งคันแรปกันสีกันรอยทั้งคันนะครับแรปกันสีกันรอยทั้งคันซึ่งคุณจะสบายใจได้ว่ารถไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะรถเนี่ยมีแรปกันรอยไว้เรียบร้อยหมดแล้วใครหลายๆคนคงสงสัยว่าแล้วกูจะไปยังไงวะจะเก็บของอย่างไรจะทำอย่างไรนะครับ การเก็บของของรถ Lamborghini Huracan คันนี้นะครับสามารถที่จะเก็บอยู่ด้านหน้านี้นะครับเก็บอยู่ด้านหน้านี้เลย นะครับสิบแปดล้านเก้าแสนครับใครอยากซื้อโทรมาเลยนะครับราคาพิเศษลดราคาจากยี่สิบล้านผมต้องบอกก่อนว่าผมฝากขายที่เรนาโซอยู่นะครับยี่สิบล้านบาทแต่วันนี้เราขายในราคานะครับนี่เรนาโซให้ดูนี่ นะครับ นะครับยี่สิบล้านบาทนะครับ ยี่สิบล้านบาทแต่วันนี้ผมขายสิบแปดล้านเก้าแสนบาทนะครับกุญแจครบสองดอกนะครับล้อแม็กขอบยี่สิบแบบโฟกนะครับ shiny black rim เลยนะครับผม fully electronic seat เบาะไปปรับไฟฟ้าเต็มตัวนะครับบอกเลยว่าเป็นแพ็กเกจ branding ครบหมดนะครับคาร์บอนเซรามิกเบรกด้วยนะครับ with yellow caliper เบรกเซรามิกอีกล้านกว่าบาท ผมต้องบอกให้ออปชั่นของเบรกเนี่ย เบรกเซรามิกเนี่ยล้านกว่าบาทนะครับเปลี่ยนผ้าเบรกทีประมาณ เจ็ดหมื่น ผมต้องบอกก่อนว่าเปลี่ยนผ้าเบรกอย่างเดียวประมาณ เจ็ดหมื่น เป็นความรู้นะครับแล้วก็มีบลูทูธนะครับ iPod ยู เอส บี Interface ครบหมดนะครับ Hand Free Profile ครบหมดเลย แอล อี ดี ไฟ แอล อี ดี แล้วก็กล้องถอยนะครับ Parking Sensor นะครับครบหมดเลย Automatic ไฟติดทุกอย่างครบหมดเลยอ่ะ คือออปชั่นแม่งล้นล้นมากๆนะครับออปชั่นล้นจริงๆนะครับรถคันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับรถมือเดียวออกห้างนะครับรถมือเดียวออกห้างเลขไมล์ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับรถบอดี้สวยจัดนะครับสติกเกอร์ทุกอย่างครบหมดรถไม่มีริ้วรอยเลยถ้าซื้อวันนี้พร้อมออกรถได้ทันทีเลยนะครับพร้อมออกรถได้ทันทีเลยก็สำหรับใครที่สนใจนะครับทั้ง หนึ่งพัน คนนะครับ หนึ่งพัน คนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยขอบคุณนะครับพี่แชมป์สิบแปดล้านเก้าแสน จริงๆถามว่าถูกไหมไม่ถูกไม่แพงนะกับราคาแบบนี้ออปชั่นแบบนี้คุณอย่าเทียบกับรถที่ราคาถูกกว่านี้ก็มีแต่ออปชั่นอาจจะไม่ได้แบบนี้นะครับรถคันนี้คู่มือต่างๆอยู่ครบหมดรถบอดี้สวยสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานฝาโปรงหน้าไม่เคยมีแกะการแกะซอกในเดิมจากโรงงานราคา สิบแปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สิบแปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับเท่านั้นไม่เท่านั้นหรอกมันก็เยอะนะเยอะมากแต่สำหรับเจ้าคนที่เล่นรถแล้วมีความรู้ที่อยากจะซื้อรถคันนี้ สิบแปดล้านเก้าแสน บาทไม่แพงครับ ผมบอกเลยไม่แพงนะครับกับราคานี้นะครับอ่ะเราจะ รีวิวเจ้า Lamborghini ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมีการถ่ายรีวิวในช่วงพาไปแซดรู้อ่าพาไปแซดนะครับแล้วก็ช่วงของ One Day with สามร้อยนะครับ One Day with สามร้อย มา ตัวขาวเท่าไหร่ให้ฟรีนะครับ ใช่ป่ะอ๋อคันนี้เหรอ คันนี้สามเก้าเก้าครับเจ้ามิดเจ็ตทูครับสามเก้าเก้านะครับมาเรามาดูคันนี้ อี สองห้าศูนย์ครับ อี สองห้าศูนย์ เจ็ดเกียร์คอไฟฟ้าเกียร์คอแล้วเจ็ดเกียร์คอเกียร์คอแล้วนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถศูนย์เบนซ์เข้าประวัติศูนย์ครบเลขไมล์นะครับประมาณแสนกว่าแสนปลายนะครับประวัติศูนย์ครบสีดำเดิมจากโรงงานเดี๋ยวเก็บสีหมดราคาแปดเก้าเก้าถูกที่สุดในตลาดไม่มีอีกแล้วราคานี้ตัวเกียร์ไฟฟ้าเอ้ยเขาเรียกนะเกียร์คอเกียร์คอเรียบร้อยแล้วนะครับเกียร์คอเรียบร้อยแล้วอ่ะประมาณนี้ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอยากดูรถกระป๋องสีขาวข้างๆคือรถอะไรครับไปเราไปดูก่อนกดแชร์ไปยังครับกดแชร์ไปยังครับประกันปีละเท่าไหร่ปีประมาณ ห้าแสน ครับสำหรับเจ้า Lamborghini Huracan นะครับประกันปีละ ห้าแสน บาท ประกันปีละ ห้าแสน ครับมิเจ็ตทูครับคันนี้ ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อยากได้ราคาไหนโทรมาคุยขายได้ขายให้ครับกับรถคันนี้นะครับล้อกล้วยวาตานาเบ้รถสภาพสวยโอนย้ายเข้ากรุงเทพเรียบร้อยหมดแล้ว ยกเลิกแก๊สทุกอย่างครบหมดแล้วนะจ๊ะ เครื่อง หกร้อยหกสิบ ซีซีเกียร์ธรรมดาขับสนุกสนุกนะครับขับไปดิ้นไปขับไปดิ้นไปไม่ใช่เพลงเพราะนะรถมันดิ้นดึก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 นะครับเล่นดึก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 นะครับมานะครับขอชมซูซูกิหน่อยนะครับขอชมซูซูกิหน่อย ขอชมซูซูกิหน่อยนะครับมาผมต้องบอกก่อนว่าแปดร้อยกว่าท่านกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยละกันพอเลิกลัมโบปุ๊บหายหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีประมูลทะเบียนหมวดร้อยกับหมวดสองร้อยราคาขายกันอยู่แสนกว่าบาทแต่ผมจะเริ่มประมูลที่ศูนย์บาท ผมจะเริ่มประมูลที่ศูนย์บาทวันนี้จะประมูลสองป้ายเลยนะครับจะประมูลสองป้ายรถคันนี้นะครับ ซูซูกิพาเลทซูซูกิพาเลท หกแสนเก้าหมื่นบาทเก็บงานให้หมดเต็ม steam เครื่องเสียงเกือบแสนนะครับทำใหม่หมดรถ body สวยทุกอย่างผมเก็บอะไรให้หมดทุกอย่างนะครับอ่ะราคา หกแสนเก้าหมื่น บาทมาเซราติ สองแสน สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเหมือนทุกคืนเลย ไอ ไอ แปด แปดแสนสี่หมื่นเก้าบาท อาร์ สามสี่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทอยากขายครับใครที่อยากจะซื้อผมนะครับใครที่อยากจะซื้ออุดหนุนผมไปเก็บหน่อยนะครับผมจะได้เอาไปเก็บเถอะสี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทผมจะได้เอาเงินมาต่อยอดธุรกิจต่อนะครับมา